กับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 4 หน้า 49-51 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คชั้นป.5 นะครับฝากกันเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ 3.2 การเขียนนี้ทศนิยมไม่เกิน2ตำแหน่งในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แบบฝึกหัดที่ 4 จงเขียน ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับข้อที่ 1 0.65 วิธีทำ ก็จะเท่ากับ 65 ส่วน 100 เพราะทศนิยม2ตำแหน่งนะครับทำเป็นเศษส่วนก็จะต้องเป็นส่วน100 65 ส่วน 100 นะครับก็เท่ากับร้อยละ 65 นั่นเอง หรือ 65% นะครับอันเดียวกันข้อที่ 1 ตอบ ร้อยละ 65 หรือ 65% ข้อที่ 2 0.99 วิธีทำก็ต้องเปลี่ยน 0.99 ให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับก็จะเท่ากับ 99 ส่วน 100 ย้ำนะครับส่วนเป็น 100 เพราะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 99 ส่วน 100 ก็ร้อยละ 99 นะครับจึงเท่ากับร้อยละ 90 หรือ 99% ข้อที่ 2 ตอบร้อยละ 99 หรือ 99% ข้อที่ 3 0.06 วิธีทำ 0.06 ทำเป็นเศษส่วนนะครับก็จะเท่ากับ 6 ส่วน 100 นะครับเลข 0 อยู่ข้างหน้าก็ตัดทิ้งนะครับทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ส่วน 100 6 ส่วน 100 ก็คือร้อยละ 6 นะครับเพราะอะไรส่วนร้อยก็คือร้อยละเท่านั้น ก็จะเท่ากับร้อยละ 6 หรือ 6% นะครับข้อที่ 3 ตอบร้อยละ 6 หรือ 6% ข้อที่ 4 0.4 วิธีทำ 0.4 นะครับก็คือ4ส่วน10นะครับอย่างที่บอกทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือมีส่วนเป็น 10 นะครับจะแตกต่างจากข้อที่ 3 0.06 นะครับอันนี้ 0.4 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็เป็น4ส่วน10แต่การจะหาร้อยละเราก็ต้องเปลี่ยนข้างล่างให้เป็น 100 นะครับก็เอา 10 มาคูณ 10 ให้เป็น 100 10คูณ 10 ข้างล่าง 10 ก็ต้องคูณ 4 ข้างบนนะครับ10คูณ 10 เป็น 100 10คูณ 4 ก็เป็น 40 จึงเท่ากับ 40 ส่วน 100 ซึ่งก็เท่ากับร้อยละ 40 หรือ 40% นั่นเองข้อที่ 4 ต่อร้อยละ 40 หรือ 40% ข้อที่ 5 0.5 วิธีทำนะครับก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 4 ก็คือ 0.5 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็เป็น5ส่วน10ทำให้ส่วนเป็น100ก็นำ10มาคูณนะครับ10คูณ10เป็น100 10คูณ5ก็เป็น50เท่ากับ50ส่วน100อะไรส่วน100ก็คือร้อยละเท่านั้นนะครับเท่ากับร้อยละ50 50ส่วน100ก็คือร้อยละ50หรือ 50% ข้อที่ 5 ร้อยละ50หรือ 50% ข้อที่ 6 0.38 วิธี 0.38 ทศนิยม2ตำแหน่งก็เท่ากับ38ส่วน100 38ส่วน100ก็เท่ากับร้อยละ38หรือ 38% ข้อที่ 6 ตอบร้อยละ38หรือ 38% ข้อที่ 7 0.69 วิธีทำ 0.69 ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับย้ำ ก็จะเท่ากับ 69 ส่วน 100 นะครับทศนิยม 2 ตำแหน่งมีส่วนเป็น 100 อะไรส่วนร้อยก็คือร้อยละเท่านั้นหรือเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับร้อยละ 69 หรือ 69% นั่นเองข้อที่ 7 ต่อร้อยละ 69 หรือ 69% ข้อที่ 8 0.71 วิธีทำ 0.71 ทำเป็นเศษส่วนก็เท่ากับ 71 ส่วน 100 อะไรส่วนร้อยก็คือร้อยละเท่านั้นหรือเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเพราะนั้นเท่ากับร้อยละ 71 หรือ 71% ข้อที่ 8 ต่อร้อยละ 71 หรือ 71% ข้อที่ 9 1.26 วิธีทำ 1.26 นะครับก็เท่ากับ 126 ส่วน 100 นะครับยก 126 มาก่อนแล้วก็ใส่ส่วนให้เป็น 100 เพราะทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ 126 ส่วน 100 ก็คือร้อยละ 126 หรือ 126% นั่นเองข้อที่ 9 ต่อร้อยละ 126 หรือ 126% ข้อที่ 10 1.50 คล้ายๆกับข้อ 9 นะครับ 1.26 กับ 1.50 คล้ายๆกันเพราะนั้นวิธีทำ 1.50 ก็เท่ากับ 150 ส่วน 100 นะครับ 150 ส่วน 100 ทำเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ ร้อยละ 150 หรือ 150% ข้อที่ 10 ต่อ ร้อยละ 150 หรือ 150% ข้อที่ 2 จงโยงจับคู่จำนวนที่เท่ากันนะครับด้านซ้ายมือมี 6 ข้อด้านขวามือมีกอไก่ถึงชอชิง 0.28 นะครับ ดูง่ายๆเราก็ไปหาตัวไหนที่มี 28 เหมือนกับเขากอไก่ 14ขอไข่ 3คอควาย 75งองูร้อยละ 28ชอจอจาน 90ชอชิง 350 เพราะนั้นข้อที่ 1 ก็คู่กับงองู อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันเราก็ต้องไปทำให้ตัวส่วนมันเป็นร้อยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้มัน เห็นชัดเจนข้อที่ 2 0.14 ก็จะคล้ายๆกับข้อ ที่ 1 นะครับก็ไปหามีไหม14กอไก่ ร้อยละ 14ขอไข่ 3กอควาย 75จอจาน 90ชอชิง 350 เพราะนั้นก็ต้องตอบ กอไก่นะครับ ข้อ 3 0.03 มีไหมครับ ขอไข่ 3% คอควาย 75% จอจาน 90ชอชิง 350 เพราะนั้นตัวที่ตรงกันก็คือ 0.03 นะครับทำเป็นเศษส่วนก็จะเป็น3ส่วนร้อยหรือ 3% นั่นเองเพราะนั้นข้อที่ 3 ก็คู่กับขอไข่ ข้อที่ 4 0.9 นะครับ 0.9 ทำให้เป็นเศษส่วนก็คือ9ส่วน10ทศนิยม 1ตำแหน่งใช่ไหมครับ9ส่วน10ใช้ความรู้เชื่อมโยงความรู้นิดนึงใช้วิธีการ จับคู่เลยมันก็เหมือนไม่ได้เรียนอะไรมาเนาะนะครับเพราะนั้น 0.9 ทำให้เป็นเศษส่วนก็คือ9ส่วน10 9ส่วน10ส่วนมันเป็น10อยู่ยังไม่เป็นร้อยนะครับด้านขวามือมันเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องทำให้ส่วนเป็น100นะครับเพราะนั้น9ส่วน10ทำให้เป็นร้อยก็ต้องเอา10มาคูณ10ให้เป็นร้อยนะครับ10คูณ10ข้างล่าง10ก็ไปคูณ9ข้างบนก็เป็น90ส่วน100หรือ 90% หรือร้อยละ90นั่นเองเพราะนั้นข้อที่4ก็ตรงกับจอจาน ตามนี้นะครับข้อที่5 0.75 A ก็มี 75% เพราะนั้นข้อที่5ก็คือ 75% นั่นเองนะครับไม่ยากใช่ไหมครับเด็กๆเหลือข้อเดียว 3.5 ก็ต้องคู่กับ 350% นั่นเอง นะครับ ข้อที่3จงเติมตัวเลขลงในตารางให้สมบูรณ์นะครับประกอบไปด้วยเศษส่วนทศนิยมเขียนในรูปร้อยละแล้วก็เขียนในรูปเปอร์เซ็นต์26ส่วน100เขียนเป็นทศนิยมก็จะได้ 0.26 นะครับทศนิยม2ตำแหน่งพอส่วนด้วย100หรือร้อยละ26เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ 26% นะครับข้อที่2 55ส่วน100นะครับเขียนเป็นทศนิยมก็ 0.55 เขียนเป็นร้อยละก็ดูจากตัวนี้55ส่วน100เพราะนั้นก็ร้อยละ55ร้อยละ55ร้อยละอะไรก็คือเท่านั้นเปอร์เซ็นต์นะครับอันเดียวกันง่ายๆเพราะนั้นก็เขียนในรูปเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น 55% 456ส่วน100นะครับเขียนเป็นทศนิยมก็2ตำแหน่งก็นับมา1 2แล้วก็ใส่จุดก็จะเท่า 4.56 นะครับเขียนเป็นร้อยละอะไรส่วนร้อยก็คือร้อยละเท่านั้นเพราะนั้น456ส่วน100ก็คือร้อยละ456เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น 456% นะครับข้อที่4 0.89 ไปดูซิ 0.26 เป็นเศษส่วนมันคือ26ส่วน100เพราะนั้น 0.89 ทศนิยม2ตำแหน่งก็ต้องยก8กับ9ไปส่วนก็ต้องเป็น100ใช่หรือไม่ใช่ตามนี้นะครับก็จะเป็น89ส่วน100อะไรส่วน100ก็คือร้อยละเท่านั้นเพราะนั้น89ส่วน100หรือ 0.89 ก็คือร้อยละ89เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 89% นั่นเองข้อที่5ร้อยละ84นะครับร้อยละ89คือ 0.89 คือ89ส่วน100ร้อยละ84ก็ต้องเป็น84ส่วน100หรือ 0.84 หรือเป็น เปอร์เซ็นต์ก็จะ 84% ข้อที่6 47% คล้ายๆกันเห็นไหมครับ89 84 47เพราะนั้น ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็ต้องเป็น47ส่วน100นะครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้ละ47ก็เอามาส่วน100เขียนเป็นทศนิยมก็จะคล้ายๆเขา84เป็น 0.84 ตัวนี้47ส่วน100ก็ต้องเป็น 0.47 นะครับยก4กับ7มาแล้วก็นับทศนิยม1ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุด 47% กับร้อยละ นะครับก็เป็นตัวเดียวกันเพราะนั้นเขียนเป็นร้อยละก็จะได้ร้อยละ47ข้อที่7นะครับ 0.92 ดูข้างบนคล้ายๆกันเห็นไหมครับ 0.47 0.84 เพราะนั้นเป็นเศษส่วนก็ต้อง92ส่วน100เป็นร้อยละก็ต้องเป็น ร้อยละ92นะครับเด็กๆน่าจะเข้าใจและตอบได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับร้อยละ92ก็ 92% 75ส่วน100ทำเป็นทศนิยมนะครับทศนิยม2ตำแหน่งก็ยก7กับ5มานับ1ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดเพราะนั้นเขียนเป็นทศนิยมก็จะเท่า 0.75 นั่นเองนะครับหรือร้อยละ75หรือ 75% นั่นเองข้อที่9 0.08 เอ๊ะ ของเขามัน ทศนิยม2ตำแหน่งเหมือนกันแต่เขามีเลข7กับ5มี9กับ2มี4กับ7แต่นี่0กับ8เพราะนั้น มันจะเป็นเท่าไหร่นะมันจะเป็น80ส่วน100ไหม ไม่ใช่นะครับมันก็จะกลาย8ส่วน100เฉยๆนะครับเพราะยก8มา0ที่อยู่ข้างหน้าก็ต้องถูกตัดทิ้งนะครับทศนิยม2ตำแหน่งส่วนมันก็เลยเป็น108ส่วน100ก็คือ ร้อยละ8หรือ 8% อันเดียวกันนะครับมาดูข้อ10ให้ร้อยละ3มาเอ๊ะมันคล้ายกับร้อยละ8นี่หว่าแสดงว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องเป็น 3% อันนี้ก็ต้องเป็น 0.0 เปลี่ยนจาก8เป็น3อันนี้จาก8ส่วน100ก็ต้องเป็น3ส่วน100นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่10ก็จะได้3ส่วน100ทำเป็นทศนิยมก็จะเท่า 0.03 นะครับเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะ 3% นะครับเด็กๆน่าจะคล่องแล้วนะครับแล้วก็มองปุ๊บสามารถตอบได้ทันทีนะครับรู้สึกว่าจะเริ่มง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับอ่ะยังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับมีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับมีเวลาว่างและจะมาตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ย้ำกันเช่นเคยนะครับหาคลิปไหนไม่เจอก็เข้าไปค้นหาดูในช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ